สวัสดีครับ ช่อง Channel น้องใหม่ครับ สาระพระเครื่องบายกิติ นี่ให้ดูบรรยากาศ 6 โมง 28 นาทีครับ ถามญาติโยมแถวนี้ว่าเวลาเท่าไหร่ 6 โมง 28 นี่ให้ดูบรรยากาศหน้าโรงพยาบาลด่านขุนทด นี่ญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาหลวงตาตอนนี้มานั่งจับจองพื้นที่แล้วครับ เดี๋ยวหลวงตาจะออกเดินธุดงค์ประมาณ 7 โมงเช้านะครับ
ไม่ถึง
นั่นนะฮะญาติโยมว่าไม่ถึงก็ประมาณนะครับผมบอกแล้วว่าประมาณนะครับ 7 โมงเช้า นี่ฮะวันนี้ถ่ายแบบสำรวมหน่อยเพราะว่าอยู่ในโรงพยาบาลครับ ไม่อยากให้เอิกกระเลิกครับ เรานั่งกันสงบเรียบร้อยฮะดู นี่ เห็นไหมฮะดูให้ดูช้าๆนะฮะชาวอำเภอด่านขุนทดนี่น่ารักทุกคนนะนั่งเรียบร้อยไม่ กระดุกกระดิกเลย <laughs> ก็ถ่ายได้แค่ช่วงนี้ครับหลวงตากำลังฉันข้าวอยู่ ก็ไม่อยากไปรบกวนหลวงตาฝั่งโน้นเอาฝั่งนี้แล้วกันฝั่งทางออกแล้วกันนะฮะ นี่ โอเคครับนี่บรรยากาศเอาเป็นคลิปสั้นๆครับ1 นาทีแล้วครับ นี่แค่นี้ครับ นี่เอาอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งเอาแค่นี้จริงๆแล้วฝั่งนู้นมีนะฮะฝั่งนู้นมีแต่ไม่ไปถ่ายฝั่งนู้น นะฮะหลวงตาฉันข้าวอยู่โอเคครับเอาคลิปสั้นๆรายงานแค่นี้พอ คนไหนอยากจะถวาย ปัจจัยหรือว่าขอโทษนะก็ถวายน้ำถวายเครื่องดื่มก็รีบได้เลยฮะเดี๋ยวหลวงตาจะออก 7 โมงเช้าแล้ว นะฮะ โอเคครับเงินทองไม่ต้องนะปัจจัยไม่ต้องเงินทองไม่เอา ไม่รับถวาย ไม่รับโอเคครับเอาแค่นี้พอคลิปสั้นๆ